ถ้าเราอยากจะให้เรามีโอกาสได้งานง่ายขึ้นนะครับ เน้นสำหรับเด็กเพิ่งจบหรือเด็กจบใหม่ที่ยังไม่ได้งานนะ อันที่หนึ่ง กลับไปดูหลักฐานส่วนตัวเราก่อน ก็คือเรื่องของเรซูเม่หรือ ซี วี นะครับ กลับไปแก้ไขกลับไปปัดฝุ่น กลับไปปรับมันซะหน่อย ถ้าเรา search หาข้อมูลนะครับ เรซูเม่ที่ดีควรมีอะไรบ้างเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะฮะ กรุณาเอาเรซูเม่เรามามาดูหน่อย ที่เราไม่ได้งานมาสมัครงานไปเป็น สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ ที่เนี่ย แล้วมันเงียบเนี่ย แก้หน่อย ทำให้มันมีคุณภาพหน่อย ทำให้มันดูน่าสนใจหน่อยนะครับ ปัดกวาดเช็ดถูมันหน่อยนะ ปรับปรุงมันใหม่ อัปเดตมันใหม่นะครับ ให้มันดูน่าสนใจ ดังนั้นการ การที่เราจะอัปเดตเรซูเม่มันก็มีข้อมูลมากมายที่เราต้องใส่ไปใช่ไหม เรื่องความสามารถ เรื่องประสบการณ์ เรื่องทักษะ ความสามารถต่างๆ แล้วโดยเฉพาะเรื่องของ เรื่องของรวบรวมผลงานด้วยนะ บางทีนิสิตนักศึกษาหลายคนเนี่ย ตอนทำโปรเจกต์ ตอนที่ตอนเราทำโครงการนะ วิทยานิพนธ์นะฮะ ที่จะต้องทำเพื่อจบเนี่ย เราก็บางคนก็ไม่ได้ใส่ไปในเรซูเม่นะ หรือบางคนใส่ไปก็ไม่ได้อธิบายว่าไอ้โปรเจกต์นั้นมันทำอะไร วัตถุประสงค์ทำแล้วมันจะได้อะไร ใครได้ประโยชน์เนี่ย ให้รายละเอียดนิดนึงนะ แล้ว Data ต่างๆ ใบเซอร์ต่างๆ ที่มีงานที่เคยทำ กิจกรรมที่เคยทำ เอามาให้เพียบ ใส่ไปให้หมดนะครับ ให้มันดูเราเป็นคนมีความ เขาเรียกอะไร มีเสน่ห์น่าสนใจ ให้ค้นหาต่อ ให้เราได้รับการเรียกเข้ามาสัมภาษณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็อันที่สอง เอ่อ ถ้าไม่เคยใช้ LinkedIn นะฮะ ควรใช้เป็นอย่างยิ่ง พอเรามีการปัดฝุ่นเรซูเม่เราเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอาข้อมูลจากเรซูเม่เรานั่นแหละ ไปใส่ใน LinkedIn อัปเดตให้มันตรงกันซะนะครับ ก็โอกาสที่หากันจนเจอมันก็จะมีมากขึ้นเนาะ เพราะเดี๋ยวนี้นายจ้างก็จะไปส่องใน LinkedIn ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกอันถัดมาก็คือเมื่อเรามีเรซูเม่ที่ปัดฝุ่นแล้ว เราเอาเรซูเม่ปัดฝุ่นไปใช้กับ LinkedIn แล้ว เราก็ควรจะต้องไปหา เอ่อ พวกกลุ่มที่เป็นเว็บไซต์สมัครงานนะครับ เพื่อเอาข้อมูลใน ซี วี ของเราเนี่ยไปกรอกไปสมัคร แล้วก็ไปหางานในนั้นด้วยนะ เราก็จะได้มีแหล่งหางานให้มันกว้างมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือมันก็ต้องผ่านการอัปเดตเรซูเม่มาก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยข้อมูลเราก็จะไม่แน่นไม่น่าสนใจ หลายคนเอาข้อมูลที่ไม่แน่นไม่น่าสนใจหรือลอกๆกันมาลอกๆคนนู้นคนนี้มาเนี่ย แล้วมันเหมือนเหมือนกันหมด แล้วก็ไปสมัครงานผ่านกลุ่มที่เอ่อเป็นแพลตฟอร์มหางาน แล้วก็ไปใส่ใน LinkedIn ตัวเราเองก็เลยไม่มีอัตลักษณ์หรือมีอะไรที่มันน่าสนใจไงนะ นี่ก็จะเป็นปัญหานะครับ ถัดมาผมอยากให้พวกเราอ่ะกลับไปหา connection ที่เรามี จะมีมากมีน้อยไม่เป็นไร โดยเฉพาะรุ่นพี่สถาบัน รุ่นพี่คณะ ขอเบอร์โทรหาถามพี่เขาสักนิด แนะนำตัวเราสักหน่อย ถามพี่พี่ทำงานที่ไหนที่บริษัทพี่มีตำแหน่งว่างไหม อย่าไปอายครับ ขอโอกาส โทรไปเลยครับ ถ้าเลือกได้ก็อยากให้โทรสัก สิบยี่สิบ คนเลย เพื่อจะได้รู้ว่า หนึ่ง บริษัทพี่เขามีตำแหน่งว่างไหม สอง บริษัทพี่เขาเป็นยังไง ถ้าบริษัทพี่เขามีตำแหน่งว่าง มันง่ายไง เรามีรุ่นพี่อยู่ที่นั่นแล้ว เขาก็จะบอกข้อมูลเราง่ายมากยิ่งขึ้น ใช่ไหม ว่าทำยังไง ต้องเตรียมอะไรบ้าง เหมือนมีเฉลยเล็กๆอ่ะ ทำให้เรามีลุ้นเข้ารอบได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ นะฮะ อันนี้คือการติดต่อหา connection หรือหาคนรู้จักที่ เอ่อ เป็นรุ่นพี่เรา จะเป็นเพื่อนก็ได้ บางคนเพื่อน เพื่อนเรียนจบก่อนเนี่ย เพราะเราเข้าช้า หรือเราซิ่วก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะฮะ และระหว่างที่ทำทุกอย่างแล้วเนี่ย ระหว่างที่ติดต่อรุ่นพี่ ระหว่างที่สมัครไปแล้ว รอการจะไปสัมภาษณ์ หรือสัมภาษณ์แล้วรอฟังคำตอบ อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ แนะนำให้เรียนทักษะอื่นๆเพิ่มเติม ผมแนะนำอย่างนี้นะ ช่วงที่จบมาแล้ว หรือช่วงใกล้จบควรเป็นอย่างมาก ไปดูเลยนะครับ ช่องทางมนุษย์เงินเดือนพันใหม่ก็เคยพูดไปแล้วนะ ทักษะอะไรบ้างที่เด็กจบใหม่ควรจะต้องมี soft skill นะ ก็ไปหาเรียนออนไลน์ซะ เสียสตังค์บ้างเหอะนะครับ เพราะการเรียนออนไลน์เสียสตังค์มันได้ cert นะ เราก็จะได้เอาพวกนั้นมาอัปเดตในเรซูเม่เราได้ อัปเดตในเว็บหางานได้ อัปเดตใน LinkedIn ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ปล่อยเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์แล้วไปคาดหวังว่าได้งานเราค่อยมาเรียน soft skill จงเรียนก่อนดีกว่า เสียเงินไม่ได้มากมายครับ แต่โอกาสแต้มต่อที่จะถูกเรียกมาสัมภาษณ์มันสูงมากกว่าเดิม หรือจะเรียน Technical Skill เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Coding กลุ่ม เอ ไอ กลุ่ม Robotics กลุ่มอะไรอื่นๆ Data Science แล้วแต่คุณเลย ได้หมด แต่จะดีไปกว่านั้นนะ ควรทำตั้งแต่ตอนยังไม่จบ ผมแนะนำในช่วงปีสี่เนี่ย เพราะปีสี่วิชาที่โรงเรียนมันจะเริ่มน้อยลง ถ้าทำตอนนั้นเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าถ้าเราขอสตุ้งสตังค์คุณพ่อคุณแม่นะ ลงทุนเพื่อเรียน soft skill สักหลักพันอย่างเงี้ย ต่อวิชานะ หรือว่าอาจจะรวมๆอาจจะหมื่นสองหมื่นนะ ผมว่าโอ้มันชีวิตเปลี่ยน โอกาสได้งานมันมันคนละเรื่อง แล้วมันสามารถปิดแกลบหลายตัวได้ เน้นย้ำโดยเฉพาะคนที่เกรดไม่ค่อยดีนะ ยิ่งเราต้องมีเรายิ่งต้องมีแต้มต่อเรื่องอื่นมาชดเชยเกรดที่ไม่ค่อยสวยด้วย ไม่งั้นเราก็จะน้อยเนื้อต่ำใจอีกว่าทำไมคนเกรดดีๆถึงหางานงานง่ายนะ แล้วเราก็จะมาเสียอกเสียใจนู่นนี่นั่นกันอีก ซึ่งแม่ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ผมก็เลยอยากให้พวกเราเนี่ยสร้างแต้มต่อด้วยมือเราเอง น่าจะดีที่สุดเนาะนะครับ อีกประการหนึ่งลืมบอกไปนะ ที่ที่เราเคยไปฝึกงานน่ะ ถ้าไม่ไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงอ่ะ ก็ถามเขาสักหน่อยไหมว่ามีตำแหน่งว่างไหม ไปทำตรงนั้นก่อน ก็ดีนะ ก็ถือว่ามันก็เป็นหนึ่งในโอกาสนะครับ ก็ยังดีกว่าหางานทำไม่ได้เลยนะ มันยิ่งว้าเหวมันยิ่งเครียดนะครับ อ่า อันนี้ทวนกันอีกทีเนาะ ปัดฝุ่นเรซูเม่นะครับ แล้วเอาข้อมูลจากเรซูเม่ไปหรือ ซี วี เอาไปอัปเดตในกลุ่มสมัครงานที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ แล้วก็เอาไปอัปเดตใน LinkedIn นะ แล้วก็เริ่มติดต่อ Connection รุ่นพี่เพื่อนนะครับ ที่เขาทำงานแล้ว มีตำแหน่งว่างไหม ติดต่อสมัครงานตรงไหนอย่างไร บริษัทที่ทำอยู่ก็ถามข้อมูลเขาได้เลยนะ แล้วเราก็ลองสมัครไปดูระหว่างทางช่วงรอก็เรียนทักษะที่มันจำเป็นสำหรับเด็กจบใหม่ไปโดยเฉพาะ soft skill หรือจะเรียนเพิ่มอีกนิดนึงสำหรับทักษะที่เป็น technical skill เพื่อต่อยอดก็ดีนะครับ เรียนไปสัมภาษณ์ไปเรียนไปสมัครงานไปก็ได้อ่าผมพูดถึงเรื่องสัมภาษณ์งานแล้วใช่ไหมก็ต้องซ้อมนะครับ ก็ต้องซ้อม ก็ทุกๆการสัมภาษณ์งานน่ะอยากให้กลับมาเป็นบทเรียนด้วยว่าเราทำผิดพลาดตรงไหนบ้าง ที่เราไม่ถูกเลือกเข้ารอบถัดไป หรือที่เราไม่ถูกเลือกเอ่อให้ไปร่วมงานกับที่นั่นด้วยเนี่ย มันมันขาดอะไร มันพลาดตรงไหนเนาะหรือมันก็มีคอร์สเยอะนะครับ มีเวิร์กช็อปเยอะที่เอ่อสอนเรื่องของการสัมภาษณ์งาน แต่ผมก็ไม่ได้หมายว่าต้องไปเรียนขนาดนั้นก็ได้นะ หาดูหาชมออนไลน์มันก็มีเยอะ ให้เราดูก็ขยันหาหน่อยก็แล้วกัน แต่มันก็ต้องซ้อม เพราะว่าการสัมภาษณ์งานมันคือสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวเนาะแล้วก็มันไป copy pattern หรือว่าไปพูดเหมือนเหมือนบางทีเราไปฟังว่า ถ้าเขาถามเรื่องจุดแข็งจุดอ่อนเราควรจะตอบแบบนี้แบบนี้ มันไม่ได้นะ มันคือแค่ guideline นะเราฟังของคนอื่นแต่เวลาตัวเราเองอะบริบทของตัวเรามันไม่เหมือนคนมันไม่เหมือนใครอยู่แล้วอะเวลาเราตอบมันต้องมาจากตัวตนของเรานะ ไม่งั้นคนสัมภาษณ์เขาก็รู้ว่าเราเราโกหกมาใช่ไหมการสัมภาษณ์งานถึงบอกว่ามันต้องเตรียมตัวค่อนข้างเยอะนะครับ มีคำถามยอดฮิตประมาณหนึ่งอะที่ถ้าเกิดเราเตรียมตัวตอบคำถามยอดฮิตได้เนี่ย มันก็น่าจะผ่านได้นะนะครับ แล้วก็ไอ้เรื่องของการสัมภาษณ์งานเนี่ย ถ้าถูกเรียกให้ไปสัมภาษณ์ สมมุติว่าเตรียมตัวซ้อม เรื่องของคำตรงคำตอบอะไรต่างๆไว้แล้วนะ แต่มันมีเรื่องที่ต้องเตรียมตัวเพิ่มอีกก็คือว่าบริษัทเวลาเขาจะเรียกเราไปสัมภาษณ์งานเนี่ย มันก็จะมี โปรไฟล์ไม่เหมือนกันเนาะบางบริษัทอยู่ในกลุ่มธุรกิจแบบนี้บางบริษัทเป็นบริษัทต่างชาติชาตินี้ชาตินั้นอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำการบ้านหาข้อมูลบริษัทนั้นๆด้วย นะเขามี ความเป็นมาเป็นไปอย่างไรทิศทางธุรกิจเข้าไปในทางไหนเพราะเดี๋ยวตอนสัมภาษณ์ อาจจะโดนเรื่องนี้แน่ๆเขาอาจจะถามเรา เรื่องเกี่ยวกับมุมมองเอ่อสิ่งที่เราเห็น รู้จักบริษัทนี้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่ง มันเกิดขึ้นได้ก็ควรจะต้องเตรียมตัวกับสิ่งเหล่านี้ด้วยนะครับ และประการอื่นๆที่ผมคิดว่าควรจะต้องทำอีกนะครับในกรณีที่ยังหางานทำไม่ได้นะฮะ จริงๆแล้ว <clears throat> ถ้าแบ่งเป็น stage นี้นะขอเพิ่มตรงนี้เนาะถ้าการ เพิ่งจบ ก็ ทำตามที่แนะนำได้เลยนะครับแต่ถ้าจบมาสักพักแล้ว หางานมาเกือบปีแล้วนะครับมันยังไม่ได้งานที่อยากได้นะฮะ ก็ขอให้ลดเพดาน ความต้องการลงมาหน่อยอย่าเลือกเยอะนะครับอย่าเลือกเยอะนะฮะ อาจจะต้องเริ่มต้นทำงานบางสิ่งบางอย่างที่ที่พอเข้าเขาสมมุติบอกว่า เรามีโจทย์เรามีความต้องการที่อยากได้งานอยู่หนึ่งร้อยข้อนะครับ เราอาจจะยอมรับได้ที่แปดสิบถึงร้อยใช่ไหมครับแต่พอเราหางานมาสัก ครึ่งปีก็แล้วไม่ได้ จะปีหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะขอให้พวกเราเนี่ยลดลงมาหน่อยจากแปดสิบลดลงมาเหลือสัก หกสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบได้ไหมอย่างน้อย ให้มัน ได้เข้าไปทำงานก่อนนะ บางทีไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ชอบ มันอาจจะชอบก็ได้ แต่ที่ให้ลดลงมาไม่ได้หมายว่าลดลงมาถึงมาถึงศูนย์เลยนะอย่างน้อยก็ต้องมีสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราโอเคอะแต่ที่เหลือ ห้าสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปลุ้นเอาหน่อยอย่างเงี้ยผมอยากให้เป็นตรงนี้มากกว่าพอเราลดเพดาน เอ่อ expectation เราลงมาได้เนี่ยโอกาสที่ เราจะ กลับมาทำงานได้หรือว่าได้งานทำมันก็จะสูงมากขึ้นด้วยจริงๆอาจจะมี มีบางส่วนนั่นแหละที่ หวังสูงเนาะคาดหวังสูงเลือกงานมากเกินไปมันก็เลยหางานไม่ได้นะครับ นะฮะ แล้วก็ถ้าดูแล้ว มันว่างงานนานกว่าที่คิดไว้ ผมว่าไม่ได้การละ เราจะเริ่มรู้สึกท้อแท้หดหู่ใจมากคำแนะนำอีกหนึ่งประการก็คือว่า ให้หางานพาร์ทไทม์นะครับ หรืองานที่เป็นอาสาสมัครอะไรก็ได้นะที่มันพอได้เงินบ้าง ทำไปเลยครับเพื่อสะสมประสบการณ์เพราะอะไร ถ้าเราว่างงานเกินหนึ่งปีนะ มันจะเกิดแกลบใหญ่มากซึ่งเวลาเราจะไปสมัครงานเนี่ย มันต้องมานั่งอธิบาย ว่าเกิดอะไรขึ้นในหนึ่งปีนี้ทำไมเราถึงหางานไม่ได้ นะ แต่ถ้าเราทำงานพาร์ทไทม์บ้าง อาจจะรายได้ไม่ได้เยอะไม่ได้หรูหรา เราก็ยังบอกเขาได้ว่า อ๋อ อยู่ในช่วงที่ผมอยากจะค้นหาตัวเอง อยากจะ อ่ะ ลองนู่นลองนี่ มันก็พูดได้ แต่เรายังทำงานนะ เราจะแสดงให้เห็นว่าเราก็ทำงาน แต่ในบริบทของการทำงานพาร์ทไทม์อะไรต่างๆ หรือถ้าดีไปกว่านั้น เราทำงานพาร์ทไทม์ด้วย แล้วมีการเรียนต่อเนื่อง อาจจะเป็นทักษะนู่นทักษะนี้ เพราะเราบอกว่าเราอยากจะค้นหาตัวเองว่าเราชอบอะไรกันแน่ เราสนใจงานด้านไหนก็ได้ มันก็จะมีเหตุผลที่ฟังขึ้น อ้างขึ้นนั่นเองว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นว่าเรานั้นน่ะมี year gap เป็นปี เพราะหางานทำไม่ได้ ไม่ใช่เพราะเราไม่มีความสามารถหรือเราไม่มีคุณสมบัติที่น่าสนใจ เพียงแต่เราอยากจะเรียนทักษะจากบางอย่างเพิ่มเติม และในระหว่างเรียนเราก็ทำงานพาร์ทไทม์ไปด้วย แล้วก็หางานที่เราต้องการไปด้วยนั่นเองนะครับ